อันนี้ก็คล้ายๆคือใบประกาศเนาะถึงว่าจะเป็นโหลอันเดียวหรือว่ากระดาษแผ่นเดียว แต่กว่าสิได้มาก็ต้องใช้เวลาและก็ใช้ความภาคเพียรพยายามฟ้า สุดท้ายก็มาฮอดนี่ทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษเนาะที่จะมาเบิ่งเนาะก็คือโหลเงินเนาะพี่น้องมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คืออยู่บ่อนนี้เนาะแล้วก็พอดีมื้อนี้เฮาก็แจ้งประชุมทีมงาน แต่ว่ามาได้บางส่วนบางส่วนก็ติดภารกิจก็มาบ่ได้เนาะแต่
จังได้ สิให้
ตอนนี้เฮาสิมาเปิดโหลก่อน อันนี้ที่ให้เขียนนี่ให้เอาเจียคนละใบมาหนึ่งให้เขียนว่าจุดหมายเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแม่นหยังหรือว่าความฝันสูงสุดในชีวิตของแต่ละคนคือหยัง
โอ้โห
เป้าหมายแต่นี่ฮอด5ปี
อยากได้รถ
5ปีต่อหน้าอยากเป็นหยัง แล้วก็เป้าหมาย1ปีต่อจากนี้อยากเฮ็ดหยังอยากประสบผลสำเร็จหยังเขียนลงหั่นอ่ะมันเอื้อยสิเป็นคนเปิดโลเอา
ยังก็ปีนี้อยากได้ยังก็
<laughs> บอกไปเดี๋ยวนี้
นี่ล่ะมันบอกเขาบ่ได้อาทิตย์นั้น
นับตั้งแต่มื้อนี้ฮอด1 ปีสิ
อ่ะเด้ แนวนี้แล้วครูสำอางจึงว่าเวลาเว้าและห้ามถามคืนแม่นอีหลีเด้
เนี่ยเขียนใหม่หรือว่าใหม่
อีสัง
ยังไงเบิ่งในกระดานเบิ่งในกระดาน
อ๋อ
เนาะ
เออเบิ่งในกระดาษ
เออ
คำถาม
คำทอ
เขียนตามหัวข้อ
ได้เบิ่งเด้อ
เขาเอิ้นว่า
ตั้ง
ตั้งเป้าตั้งเป้าหมาย
จะบอกเบาเหงาที่ไปเที่ยวมาเตือน
หนึ่ง
บ่ได้เคลียร์กับผัวเลย
อันน่ะความฝันสูงสุด
กูจะไปผีเกียมาเตือนเลยเด้ตีแดน
ในชีวิต
ในชีวิต
ในชีวิตก็มีแต่กุจิรอ
สองมีหยังแหน่เนาะ
เดี๋ยวคือกินรอได้มื้อละ100โต200 300
กุจิรอก็ได้แต่ค่าน้ำมัน
ความฝันสูงสุดว่า
แล้วก็เป้าหมาย5ปี
เด้อเด้อลูกเด้อเด้อแม่
5ปีมีรถใหญ่เนาะ
สาม
มันจะมีรถใหญ่
เป้าหมาย
เอามีเงินธนาคารติดลบ
เบิ่งคำถามก่อน
เขาเอิ้นว่าระยะสั้น
ความพัน
1ปีอ่ะมีหยังแหน่
ความพัน
แล้วก็ตัวที่สี่
คือหลายข้อแท้เบิ่ง
ว่าได้คอกัน
สิ่งที่เราเฮ็ดผ่านมามีหยังแหน่
อ๋อ
กายเป็นกายซะชัว
หมดมือมื้อนี้สิได้
แล้วก็ข้อที่ห้าอุปสรรค
เขียนยังบ่ถึงก็ลืมเลย
เป้าหมาย
ข้อยุ่งยาก มีหยังแหน่หาข้อเขียนมาเนาะ
เป้าหมายหน้าที่
ทั้งในชีวิตและกันทาง YouTube เว้ารวมกันได้
เบิ่งนี่แดงนำบ่เป็นตะขู่ เอาพี่แดง
เอาเป้าหมายของแดนค่ะมันเป็นเป้าหมายไอ้บ่แม่นอุปสรรคเดียวกับของแดนมันเป็นเป้าอุปสรรคเดียวกับของเจ้าบ่ซะของเจ้ากับของเจ้าเหรอวะ
เดียวกันแล้วไปนำกัน
ของบัวข้ามก็สิไปกายแดนก็สิแม่นบ่ซะ
เอามันจะคล้ายๆกันติดคิดอ่ะ
สมมุติว่าผู้บ่าวว่าแดนอวบเด้อุปสรรคในการลดน้ำหนักโตก็แม่นบ่ซะ
เนี่ย
แม่นเอาบุญมาซะซะ
ตอบข้อใดก่อนก็ได้จ้ะ
เป้าหมายระยะ
เอามา
ตอบข้อใดก่อนก็ได้จ้ะ
แล้วแต่ให้มันได้หาข้อ
ไม่หนึ่งก็ได้เนาะ เขียนเสีย
เอาคันมีอุปสรรคหลายก็เขียนใส่หลายมีน้อยก็ใส่น้อย
โอ้ยอุปสรรคนี่เยอะแยะ
ข้อหนึ่ง
ความฝันสูงสุด
บ่ค้ำก็ว่า
ในชีวิต
ความพัน
เอื้อย
สูงสุดในชีวิตมีหยัง
หายเก่งหลายเฮ็ดเวียกบ่ได้ก็เขียนไป
ส่งยังก่อนส่งที่เฮาเฮ็ดได้สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้โอ้ย
อะไร
ที่มา
เขียนคำถาม นี่เกาะที่แก้วนี่ ใส่เสียคือว่าเซ็งอยู่ในห้องอันโรงเรียนนี่
นี่อันตังมันอยู่อันนี้นี่
ตังมันอยู่อะนะ เด้อเด้อ
อยากมีเพื่อน
โดยลูกอะไรเห็นได้ก็เห็นได้ก็ลูก
อยากมีผัวสองสามคน
อันนี้ฮะที่เขียนขึ้นนี่จักสิเขียนอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะ
น้อยโต๊ะ
เขียนแล้วแล้วตอบบ่ได้
อึ้งตึง
เอ้าเดี๋ยวว่าเขียนแล้วแล้วก็มาถามใหม่
เอามาผู้ใดเขียนก็เขียนผู้ใดสิเบิ่งอันนี้ก็เบิ่งเฮาสิ
เฮาคิดว่าสิให้เขียนอัน
เบิ่งโล
<laughs> โลงโลมันเป็นจังได๋บ่เคย
ยา ลืมเลยเด้บ่คิดกิน
ได้ยิน <laughs>
ยัง
หวาย
ป้าอยากมีเฮือนบ่
เอามา อันนี้เฮาสิมาแกะอันนี้เนาะ มาเฮาสิไปแกะต่างหากก็ได้
โอ้งาม
เออเดี๋ยวตัวนี้มันก็
ขณะที่ทีมงานกำลังอันนั้นเนาะพี่น้องเฮาก็สิมา แกะโล
น้อยจะได้ก็ถูกเลย
ดู
ถูกกระดูกตัวใดบอกแม่มันดี
ห่ออย่างดี อันนี้ก็คล้ายๆคือใบประกาศเนาะถึงว่าจะเป็น โลอันเดียวหรือว่ากระดาษแผ่นเดียวแต่กว่าสิได้มาก็ต้องใช้เวลาและก็ใช้ ความภาคเพียรพยายาม คันมีขายอยู่ในตลาดก็คือสิแบบ มันก็สิบ่มีความหมายลึกซึ้งขนาดนี้ อันนี้เพื่อสิได้มาก็ต้อง สู้ซนมา2 ปีกับ5 เดือนเนาะพี่เนาะ ถ้าไล่เป็นปีสากลก็2019 2020 2021 2022ป้า มา เบิ่งเด้อ โอ้ยน่าจะมีอันนั้นเนาะ
เอาผู้ให้เขา
น่าจะมีคัตเตอร์ อันนี้เนาะพี่น้องส่งมา ข้อมูลชิปปิ้ง อ่ะ อันนี้โปกหน่อยหนึ่งเนาะ เบิ่งเนาะ ทางใน <laughs> ขณะนี้ทีมงานกำลังอัน เอ้าทางนี้ก็แม่นบ่ ฮะ ทำไมไม่ออก ต้องไขทางนี้นะบ่ บ่อยากไขมันลายด่านเนาะพี่น้องย้านมันขาด แต่ว่าบ่อนใดที่เพิ่นติดนี่ก็คือ ต้องแกะ เบิ่งดูนี่
โอ้ยยังไงนะ
มันขาดได้ดีซื่อๆ YouTube ว้าว มา อ่ะ มาเดี๋ยวเด้อ นี่มีอันนี้เนาะพี่น้อง Some 100,000 subscribers just now far have you come you do the next and we will be with you every step of the way your sincere แล้วก็ลายเซ็นเนาะพี่น้อง จักผู้ใดเป็นคนเซ็นให้เนาะ และซูซาน บูจิกิวันนี้ CEO of YouTube โอ้ CEO เลยเป็นคนเซ็นเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าอ่านชื่อเพิ่นถือบ่นี่ <laughs> อ่านบ่ถือว่าสิเอาคืนเนาะ ก็คือเพิ่นว่า ตอนนี้ได้แสน Subscribe เนาะ แล้วก็ตอนนี้มาไกลได้เท่าใดแล้ว อันนี้ก็คือ อันน่ะเป็นเอกสารเนาะพี่น้อง <laughs> ป้าบัดนี้โลได้เห็นหรือยังตาย เห็นแล้วบ่ <laughs> ตื่นเต้นแฮง มีหยังแหน่เนาะในนี้ เฮาสิเบิ่งอันอื่นก่อน <laughs> อันนี้เนาะ Recognize your team เนาะ Share the recognition by allowing your team to possess a personalized creator award นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สารกันบูดเนาะ อันนี้ก็อันนี้ ป้า <laughs> ขณะนี้ยังบ่ได้แนมเห็นได้ว่าตัวหนังสือภาษาอันนั้น โอ้ทางล่างเป็นแบบนี้เนาะเบิ่งทางล่างก่อน <laughs> ป้า สุดท้ายก็มาฮอดนี่ทุกคน นี่เนาะโลเนาะ เดี๋ยวยัง <laughs> ยัง Present to ทิพย์สาวลาว เป็นภาษาไทยเนาะ แล้วก็ชื่อช่อง Thip Channel เนาะ พอ passing 100,000 subscriber แล้วก็ YouTube เนาะพี่น้องป้อ
นี่สาขาดนะซู
ได้แหวนแย่งห้องไว้แก้ว <laughs> อ่ะพร้อมหรือยัง ไม่ใช่กลัว <laughs> นี่
ป้
งามบ่เออคือว่างามหน้าก็น้อยๆอ้าปากมันแซ่บชีวิต
ฮะ คิดว่าเบิ่งแย่งเลยเบิ่งแย่งแหวนเนาะป้าสุดท้ายก็มาหอดพี่น้อง
ป้าใช้มาแรงสิลังเอ้า
เฮาสิมีวันนั้นอยู่เนาะแดน
นี่เนาะพี่น้อง
โอ้ยบ่มีก็ได้บ่ต่อก็เลย
แต่ความสำเร็จ คือที่ว่า
ว่าเฮ็ดแล้วนะได้ๆกับแก้วคือกัน
อันนี้เนาะ มีความหมายกับทุกๆช่องเนาะก็คือ สิ่งที่เฮาได้มาเฮาก็รู้คุณค่าของมันว่าได้มายากส่ำใดกว่าสิได้ <laughs> บ่แม่นแบบมีเงินแล้วมาซื้อเอาได้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือต้องผ่านกฎต้องมีพันเอ้ย ต้องมีแสนคนติดตามจึงจะได้มาเนาะนี่ ได้มาประดับประดาเนาะคนแรกของเมืองชนบ่จักนี่
แม่นแหละ
เห็นบ่
แม่น
ว้าคนแรกของเมืองชนเด้อพี่น้อง
เด้
อ่ะ อันนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะจัดเวลาแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเนาะนี่มื้อนั้นเอามื้อนั้นก็ได้มื้องาน แต่ว่าอันนี้จะบ่ให้จับทางนี้เด้อเอาเบิ่งได้จับได้
สิหมดสามใบเลยช่วย
แต่ว่าอย่าจับหน้าเด้อจับทางข้างมันสิเป็นรอยมือ
โอ้ยสัน
ไปเบิ้งเบิ้งนี่จับ
อยู่ระวังไหนตกแต่ง
อ้าวแตกนี่ ตางามอะไร
ทำไมจับทางน้ำไม่จับ
อ้าวบ่ได้จับ
มันจะเป็นรอยมือ
ทิพย์สาวลาว
น้ำมันอันนี้
กินอะไรจังหน้ามัน
ป้า
100,000 ซับ
แสนซับ
เอามาแต่ไสมันให้มาแต่ต่างประเทศบ่
สวยมาก
มาแต่เมกามาแต่บริษัท
จับปะ
YouTube นี่แหละ
เออ
พวก
งามอะไร
อยากเป็นวินเฮ้ย
บ่อยากวะเฮาก็อยากเป็นวินวินเลย
เอาจับไว้เผื่อคนถัดไปสิเป็น
เออจับลูกผู้ได้มีช่อง แล้วเสือแหม่
เรื่องเดียวไหม เฮ้ยมีบุญเลยได้จับนี่ จะหน่อยได้จับลูกเพชรอีกจะหน่อย
อ่ะ
บ่เนี่ยเลยบ่
มันยังก็
บ่เนี่ยเลยบ่หนาว มันจะมันเป็นยังเป็นวินวินค่ะ
<laughs>
สงสัยมันจะสอนแท้
ว้างามเนาะ
งามปลาเมือปะ
เป็นเครือนะเนาะทองจะเขาเอายังเห็ดเนาะ
นี่
ได้คำมี
มัน
คือเลสเนาะ
นะเกาะทางล่างอีก
เป็นเลสวะเนี่ย
เงินเด้
มีอันเกาะบ่
อัน
เอออันนี้อันต่างอันต่าง
ใส่ตะปู
ใส่
เฮาบ่ได้หา
อันนี้
เฮือนติ
ซื้อเลยว่าได้เฮ็ดเด้
อันต่าง โอ้สิได้เฮ็ดห้องการกับบัดนี้และมีโลเลยนี่เอาบุญมาจับ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิป
งามมาลิ ทางนาน ยามใดได้เราจะได้จับเป็นของตัวเอง ปีหน้าเขาก็ได้จับ
หมดสามใบเลยเขียนนี่บ่เข้าบ่ออก
เออเอาโลนะปัญหาอะไร
อู้แกจับกูเขียน
เอามาบัดนี้พักก่อนจับไล่บ่ได้มันสิเปื้อน
ว่า
เก็บก่อนเนาะพี่น้อง
มันสิหลอก
แล้วก็ไปท่องคอ
เอ้า มาเบิ่งคำถามนี่
งามบ่
ต้องชื่องามลิ
อันกวนได้10ผู้บ่จ๊ะ
ต้องชื่อเจ้างามมาลิ
เอานี่
ต้องชื่อเอา
จับเบิ่งดู
นักเรียนค่ะ
เบิ่งรูปหนังสือ
นี่
เอ้ย
ได้ครบหมดแล้วบ่
ได้ครบเลยมีแต่เปลืองเจียเด้อบ่ต้องห่วง
เอามาสแกนดูตัวหนังสือเจ้าไอ้ก่อน
เป็นหยังมันคือว่าเขียนยากแท้ๆไอ้แก้วมันก็เอามาจากความจริงบ่แม่นบ่บ่ได้แต่งเอาหรือว่าจะสิแต่งปัญหาบ่
แต่ง มันแบบว่าลางเทื่อเขาจักเว้าแนวหนึ่งหั้นนะมันซับซ้อนเด้
<laughs> สมองมัน ลายแนวคิด อยากได้หันอยากได้หลายอยู่ของจานมันเฮ็ดบ่ได้เด้ก็เลยบ่เขียนใส่
เอาอยากเฮ็ดหยังก็เขียนหมดโลดแหละ
โอ้ยอยากเป็นทหาร
จะเป็นตำรวจ
บ่ได้เป็นดอก ออกแล้ว
เอาเขียคาลงเนาะ
บางทีเขาเอิญชื่อกูนี่ไปเป็นทหาร
เอาแล้วหมดแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ถือว่าลงโทรศัพท์ก็เรียกไว้เที่ยวเป็นกำลังใจ
บ่ <laughs> เบิ่งแวนมาแล้วบ่ตายอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศการแกะกล่องโลเนาะพี่น้องกะแกะแต่มื้อเช้านี้เนาะซึ่งตอนนี้ก็ตอนแลงแล้วแต่ว่าแกะกล่องแล้วเราก็มีประชุมต่อเนาะแต่ว่าสิเอาลงในคลิปถัดไปเพราะว่ามันยาวเนาะพี่น้องกะเนื่องในโอกาสได้แสนซับเนาะทิพย์กะประชุมน้องๆเพื่อให้แนวทางในการเฮ็ดคลิปหรือว่า ทบทวนความรู้ความสามารถหรือว่าสำรวจทีมงานคืนเนาะผู้ใดมีความสามารถผู้ใดขาดตกบกพร่องอิหยังจั่งใดเนาะเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาช่องของตัวเองแล้วก็ให้ก้าวมาแสนซับคือกับที่ทิพย์ได้รับโลเนาะเชื่อว่าน้องๆทุกคนก็คือสิมีความใฝ่ฝันว่าจุดหนึ่งหรือว่ามื้อใดมื้อหนึ่งต้องมาอยู่ในจุดทิพย์เนาะก็อยากให้น้องๆมีแบบแรงบันดาลใจในการเฮ็ดคลิปหรือว่าบุกบืนเพื่อให้ช่องตัวเองเติบโตไปจนฮอดจุดนั้นได้เนาะพี่น้อง <laughs> ก็ดีใจเนาะแล้วก็สำหรับ 100,000 Subscribe นี่ยังบ่ทันได้หมดเนาะพี่น้องจะมีอีกวิดีโอหนึ่งเป็นวิดีโอพิเศษที่ทิพย์จะเล่าเรื่องราวหรือว่าที่ไปที่มาจนกว่าจะมาฮอด 100,000 ซับหันทิพย์ผ่านผ่าอุปสรรคหรือว่าได้บุกบืนอิหยังจั่งใดแหน่มาเนาะ <laughs> แต่จะเล่าในคลิปหน้าเนาะพี่น้องแล้วก็จะเป็นตอนที่เฮาฉลองโหลเงินมาฮอดนั่นเองเนาะแต่ว่าตอนนี้หั้นทีมงานฮ้องเพลงยังบ่ทันได้ครบหมดก็เลยยังบ่ทันได้จัดพิธีนั้นเทื่อ กะมื้อนี้ก็ถือว่าแกะกล่องหรือว่ารับโหลเข้าบ้าน <laughs> แต่ยังบ่มีบ่อนใดว่าสิไว้โหลได้เนาะพี่น้องอยากแบบจัดเป็นห้องตกแต่งไว้ดีๆเนาะแต่ว่าไว้อยู่เรือนนี่สิดีบ่ย้านมันหาย <laughs> หรือว่าไว้อยู่นาก็คือพี่น้องเห็นแบบเรือนแม่น้องนิวมันก็เรือนก็หลังบ่ได้ใหญ่เนาะแล้วก็เครื่องเต็มเนาะมีแต่เครื่องกิจกรรมเฮาอันนู้นอันนี้ตู้เตียงตู้เนาะบ่มีเตียงก็หลายอ้อมแอ้มหมด <laughs> ก็สิรกๆแหน่เนาะพี่น้องก็ค่อยเป็นค่อยไปเอา อาจจะมีห้องการสำหรับไว้เครื่องกิจกรรมหรือว่าเป็นห้องการที่ทิพย์สามารถไว้เฮ็ดเป็นบ่อนเฮ็ดเวียกได้อยู่ที่นี่เนาะก็เคลียร์เรื่องหนี้สินเคลียร์ทุกอย่างหมดเก็บเงินก่อนจึงเฮ็ดเป็นห้องการดีๆเนาะพี่น้อง <laughs> เผื่อเวลาพี่น้องมาพักถ้าบ่มีบ่อนนอนอาจจะได้นอนอยู่ห้องการอันนี้ก็คือแผนของเราแต่ว่าก่อนสิเฮ็ดห้องการก็คือต้องเฮ็ดศาลานั่งก่อนเพราะว่าบ่อนนั่งก็บ่มีถ้าพี่น้องมานี่ก็บ่มีบ่อนนั่งอันนี้ก็นั่งในเถียงช่วงนี้ก็ร้อนแน่เนาะพี่น้องคือพี่น้องถามว่าร้อนบ่อยู่พี่อันนี้เนาะ <laughs> อันนี้แป้งออกหมดเลยเด้อพี่น้องนี่เหลือแต่น้ำมัน <laughs> อันนี้ก็เหือเนาะอันนี้เหือเบิดเลยมันร้อนแรงเนาะพี่น้อง กะคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมือสุขุสุคนหลายๆเนาะที่ว่าเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นคนที่คอยกดไลค์กดแชร์เป็นคนที่คอมเมนต์เป็นคนที่คอยลุ้นกับทิพย์มาตลอดตั้งแต่ตอนที่บ่ทันได้ผ่านกฎก็มีเนาะแล้วก็มาเจอกันในช่วงผ่านกฎแน่ช่วง 10,000 ซับ 20,000 ซับ 30,000 ซับหรือว่าช่วงต่างๆเนาะที่ว่าพี่น้องก็อยู่เคียงข้างจนมาฮอดทุกมื้อนี้ก็ดีใจหลายๆเนาะพี่น้องแต่ว่าคือทิพย์ ก็ยังบ่ได้เว้ารายละเอียดอิหยังหลายเนาะในคลิปนี้เนาะพี่น้อง <laughs> จะขอไปเล่าในคลิปนั้นเป็นคลิปพิเศษเอาเนาะก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เฮ็ดให้มีมื้อนี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี